สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันครับเรามาดูข่าวเลสเตอร์ในช่วงเช้าของวันที่ หก สิงหาคมกันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ สูญเสียครั้งใหญ่เลยนะร็อดเจอร์สุดเศร้าโฟฟาน่ากระดูกน่องหักซะอย่างนั้น โดยแบรนดอน ร็อดเจอร์กุนซือของทางเลสเตอร์ซิตี้คอนเฟิร์มแล้วว่าเวสลีย์โฟฟาน่าปราการหลังคนสำคัญของทีมกระดูกน่องหักนะฮะจากเกมอุ่นเกือกเมื่อวันคืนวันพุธที่ผ่านมารับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของสโมสรพร้อมแย้มอีกไม่นานได้รู้พักแข้งนานแค่ไหน ซึ่งทางแบรนดอน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ยืนยันได้เลยว่าเวสลีย์โฟฟาน่าเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งคนเก่งชาวฝรั่งเศสได้รับอาการบาดเจ็บรุนแรงนะฮะถึงขั้นกระดูกน่องหักจากเกมอุ่นเครื่องนัดที่ทางจิ้งจอกสยามเชือดบียาร์เรอัลไปสามต่อสองเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาทางนี้ประกันหลังเวสเบียร์นี้ได้รับอาการบาดเจ็บสาหัสที่ขาซ้ายจากจังหวะปะทะกับทางเฟอร์นันโด นินโยกองหน้าของทางเรือดำน้ำสีเหลืองช่วงครึ่งหลังของเกมดังกล่าวโดยเขากระดูกน่องหักแน่นอนอยู่แล้วมันเป็นอาการบาดเจ็บที่น่ากลัวนะสำหรับเราและเรานั้นก็ต้องรู้สึกเสียใจไปกับเขาเพราะเขาเป็นนักเตะหนุ่มที่เก่งมากๆเลยดังนั้นการบาดเจ็บของเขาถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่สำหรับเรา ทีมแพทย์ของเรานั้นทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมมากแล้วทีมงานของเราที่สโมสร และก็ทุกคนที่โรงพยาบาลดูแลเขาเป็นอย่างดีเขาต้องเข้ารับการสแกนอีกครั้งในวันนี้เพราะข้อเท้าของเขามีอาการบวมมากซึ่งเราก็ต้องรออีกครั้งอีกคืนถึงจะรู้ว่าเขาเนี่ยจะไปต้องพักนานแค่ไหนมันเป็นอาการบาดเจ็บที่รุนแรงเป็นอย่างมากเลยนะ โดยตลอดเมื่อคืนวันนี้เราทุกคนต่างคิดถึงเขาและตอนนี้เราก็ได้แต่หวังว่าเวสลีย์นั้นจะกลับมาได้โดยเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้และเรานั้นก็จะให้ความช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่อดีตกุนซือลิเวอร์พูลคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับ เบอร์ชาร์ดพอใจผลงานอุ่นเครื่องเฉือนบียาร์เรอันนะ โดยทางไบรอันเบอร์ชาร์ดแบ็กซ้ายตัวใหม่ของทางเลสเตอร์ซิตี้พอใจกับผลงานในเกมอุ่นเครื่องที่เปิดบ้านเอาชนะบียาร์เรอันแชมป์ยูโรปาลีกจากทางลาลิกาสเปนไปสามต่อสองซึ่งทางเลสเตอร์ได้ประตูออกนำไปก่อนสามต่อศูนย์จากทางชักราโซยุนซูฮาวิบรานและก็อโยเซ่เปเรส ก่อนจะมาเสียสองประตูคืนให้กับทางเยนโรซับมาริเนอร์จนเฉือนชนะไปสามต่อสองทุกคนต่างเป็นห่วงโฟฟาน่าแต่เรานั้นได้รับข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องนี้อาการบาดเจ็บของเขาไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นแต่นอกจากนั้นมันเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีของทีม พวกเรานั้นแสดงให้เห็นมาว่าเรามีสภาพความฟิตที่ดีแต่สิ่งที่สำคัญสำหรับเราลงสนามด้วยความคิดที่ว่ามันคือช่วง pre-season แต่ตอนนี้เราต้องเล่นเพื่อผลการแข่งขันด้วยแต่โชคร้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากนั้นก็กลายเป็นเกมที่ยากสำหรับการต้องปรับเปลี่ยนทีม พวกเรานั้นทำได้ดีมากๆเลยนะ กับบรรยากาศในครั้งนี้ และก็รับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเกม พวกเรานั้นทำได้ตามเป้าหมาย กับสิ่งที่เราต้องการในเกมรับ และแผงกองกลางและเกมรุก ผมรู้สึกถึงความก้าวหน้าที่แท้จริง เราประสานงานและก็เล่นกันได้อย่างรู้ใจกันเป็นอย่างดีในเกมนี้ ซึ่งทางเบอร์ถาดนั้นยังกล่าวถึงการประสานงานกับเกมรุกร่วมกับทางฮาวิบาน ซึ่งบาร์ถาดเนี่ยได้จ่ายให้บานทำประตูที่สองให้กับทีมอีกด้วย ผมชอบเปิดเกมรุกขึ้นไปข้างหน้า ผมคิดว่าผมกับทางฮาวินั้นเข้าขารู้ใจกันดี ผมรู้จุดแข็งของเขา เขาชอบตัดบอลเข้าใน ดังนั้นมันทำให้ผมต้องเปิดเกมรุกช่วยเขา เบอร์ชาดคนนี้ก็ได้กล่าวชิงช้ายเอาไว้ สารจากคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา ประธานสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ โดยท่านได้บอกว่า สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับสู่สนาม King Power Stadium กันอีกครั้ง หลังจากที่ฤดูกาลที่แล้ว เราได้ต้อนรับแฟนบอลบางส่วนกลับเข้ามาชมการแข่งขัน ในสนามของเราในช่วงท้ายของฤดูกาล ในเกมนี้เราจะได้ต้อนรับแฟนบอลจำนวนมากยิ่งขึ้น กลับสู่บรรยากาศที่คุ้นเคยกันอีกครั้ง ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ทุกท่านได้เป็นส่วนหนึ่งของเกมในค่ำคืนนี้ผมขอต้อนรับแขกพิเศษของเรา สโมสรบียาร์เรอัล แชมป์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งให้เกียรติมาลงเตะเกมกระชับมิตรกับทีมของเรา ผมขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของพวกเขาในฤดูกาลที่แล้วอีกครั้ง และหวังว่าพวกเขาผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องในศึกลาลิกาสเปน และก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้อย่างแน่นอน ในส่วนของการบริหารจัดการการแข่งขันในค่ำคืนนี้ เป็นโอกาสที่ดีทำให้เรานั้นได้เตรียมตัวในการต้อนรับการกลับมาอีกครั้งของแฟนบอลทุกท่าน ก่อนที่จะมีโปรแกรมลงสนามในเกมแรกของพรีเมียร์ลีกที่เราจะพบกับทางวูฟแฮมตันในอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้านี้ ผมขอขอบคุณแฟนๆของเราทุกคนที่ได้ช่วยกันปฏิบัติตามข้อบังคับ และก็แนวทางการรักษาความปลอดภัย ด้านสุขอนามัย ในการเข้าชมในสนามอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอด เพราะเรานั้นรอคอยวันที่ได้ต้อนรับแฟนบอลของเรากลับมาชมเกมการแข่งขันในสนามกันอีกครั้ง แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือความปลอดภัยของทุกคน ถือเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกของเราเสมอนะ ต่อจากเกมในคืนนี้เราจะแข่งขันกันในเกมฟุตบอล เอฟ เอ Community Shield กับทางแมนซิตี้ที่สนามเวมบลีย์ในวันเสาร์ที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ ซึ่งครั้งล่าสุดที่เราไปแข่งขันที่นั่น เป็นหนึ่งในวันที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ผมทราบดีว่าแฟนบอลของเรานั้นพร้อมที่จะกลับไปเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสร้างภาพความทรงจำอันยิ่งใหญ่นั้นกันอีกครั้ง โดยในรายการนี้มีสิ่งที่น่าตื่นเต้นรอคอยพวกเราอยู่ทั้งทีมชุดใหญ่ ทีมหญิง และก็ทีมจากทางอะคาเดมี่เรามุ่งหวังในการสร้างความสำเร็จในทุกระดับชั้น และทุกการแข่งขันที่เกิดขึ้น ทุกคนทำงานอยู่เบื้องหลัง ต่างเตรียมความพร้อมเพื่อสู้ศึกอย่างเต็มที่ตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เพื่อทำให้ความมั่นใจได้ว่านักเตะของเราทุกคนพร้อมจะทำการแข่งขันในทุกๆแมตช์และทางสโมสรก็คงต้องพัฒนาคุณภาพของเราให้ก้าวหน้าไปสู่ความเป็นเลิศในทุกด้านเช่นเดียวกัน ขณะนี้เรานั้นกำลังมาสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการเตรียมตัวก่อนจะเข้าสู่เกมการแข่งขันในฤดูกาลใหม่แล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเรามาด้วยดีมาโดยตลอดนะลงนามอัยวัฒน์ ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ เบรนแดน ร็อดเจอร์ยืนยันมาว่าเลสเตอร์ไม่ได้รับข้อเสนอใดๆสำหรับทางเจมส์ แมดดิสันแม้ว่าอาร์เซนอลนั้นจะสนใจมิดฟิลด์ค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์และกล่าวมาว่าฉันรู้ว่าเขามีความสุขมากที่นี่ในขณะที่เขาพูดคุยเรื่องการย้ายทีมในครั้งนี้ โดยทางเบรนแดน ร็อดเจอร์ชี้เห็นได้เลยว่าเลสเตอร์นั้นไม่รับข้อเสนอใดๆสำหรับทางเจมส์ แมดดิสันแม้ว่าจะมีความสนใจอย่างมากมายจากทางอาร์เซนอลในเพลย์เมเกอร์รายนี้ โดยตามที่ทางสปอร์ตเมลได้เปิดเผยครั้งแรกในช่วงเดือนมิถุนายนมาว่าแมดดิสันนั้นเป็นเป้าหมายที่แข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับทางเดอะกันเนอร์ซึ่งพวกเขานั้นกำลังทำงานเกี่ยวกับข้อตกลงบวกกับผู้เล่นเพิ่มเติมเข้ามา แต่แมดดิสันนั้นยังมีสัญญาเหลืออีกสามปีในสัญญา หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์และเป็นที่เข้าใจว่าถ้าหากน้อยกว่า หกสิบ ล้านปอนด์ก็จะถูกปฏิเสธไปอยู่แล้ว โรเจอร์ได้กล่าวมาว่าผมเนี่ยรู้ว่าเขามีความสุขมากที่นี่และเขาต้องการอยู่ที่นี่ต่อไปถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับสโมสรจอห์น แรกกิตผู้อำนวยการฟุตบอลจะบอกกับฉันทันทีและฉันจะจัดการมันในตอนนั้นแต่ก็ไม่มีอะไรมาขวางทางผมได้ ผมไม่รับการบอกอะไรให้พูดเลยเขาไม่อยู่ในนั้นเขามีความสุขในการฝึกซ้อมและเขาทำงานหนักและเขามีความสามารถเป็นสมาชิกคนสำคัญของทีมด้วยซ้ำไป แม้ว่าฤดูกาลของเขาจะสะดุดจากการบาดเจ็บเมื่อปีที่แล้วแต่ก็หวังว่าในฤดูกาลนี้เขาจะสามารถแสดงให้เห็นมาว่าเขาเป็นผู้เล่นระดับท็อปอย่างแท้จริงไปได้ทราบกันว่าเบริสันนั้นรู้สึกผิดหวังอย่างมากที่ถูกไล่ออกจากทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวจริงในศึก เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเลสเตอร์ก็เอาชนะเชลซีไปได้หนึ่งต่อศูนย์ได้ถ้วยเป็นครั้งแรกของพวกเขาซึ่งนักเตะวัยสี่ปีรายนี้เป็นสมาชิกคนสำคัญของทีมโรเจอร์ตั้งแต่ชาวไอริชเหนือมาจากทางเชลติกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเก้า และเขานั้นกำลังอยู่ในการแข่งขันที่จะเริ่มที่เวมสลีย์ในวันเสาร์ที่เลสเตอร์นั้นจะต้องพบกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ในครั้งนี้ และคลิปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเช้านี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยนะครับ